สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอดมินมะปรางอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มี มีเรื่องเล่าจากคนฝันแม่นมาเล่าให้ฟัง น้องเขาเพิ่งโพสต์เมื่อ เมื่อสักครู่นี้ ก็เลยเอาอยากเอามาแบ่งปัน เริ่มกันเลยนะคะ ค่ะนะ เขาบอกเมื่อคืนเขาฝันเห็นเลขสามตัวสีแดง อืม งวดที่แล้วเขาฝันว่าหวยออกแปดแปด ก็ออกจริงๆนะคะ แอดมินก็ชอบด้วยนะเลขเนี้ย เขาบอกว่าเป็นเลขสามตัวสีแดงนะคะ ตัวนี้เลย เก้าหกเจ็ด แล้วเป็นเลขที่แอดมินชอบแล้วก็ย้ำตลอดว่าทะเบียนบ้านลุงพล เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แล้วเขาฝันเป็นตัวสีแดงด้วย งวดที่แล้วเขาฝัน แปดแปด ก็ออกจริงๆ งวดนี้ เก้าหกเจ็ด ใครชอบก็ซื้อติดๆไว้นะคะ น่าจะเป็นข้างบนเพราะว่าถ้าสามตัว ถ้าฝันสองตัวหรือเห็นสองตัวส่วนมากจะเป็นข้างล่าง เก้าหกเจ็ด ก็ตัดเป็น เก้าหก เก้าเจ็ด หกเจ็ด แค่นี้เลย แอดมินชอบ ตัวนี้ เนี่ย เพราะว่าของปู่ชีปะขาว ของปู่ชีปะขาว ในของปู่ชีปะขาววัดจูมศรีนะคะ ก็ชนกันที่หกเจ็ดก็กลับหัวเป็นเก้าเจ็ดเนาะ งวดนี้ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่จะมาอัปโหลดให้ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ